ตอนที่ 24 ข้าได้ยินมาว่าคุณฟงอาศัยอยู่ในจวนนี้มาสักพักแล้ว ถ้าคนในเมืองรู้ว่าคุณฟงอยู่ในจวนของท่านอ๋องคงน่าอับอาย ทุกคนอาจจะคิดว่าท่านอ๋องเป็นเกย์ แล้วยังไงล่ะ เจ้าจะไล่ข้าออกไปจากที่นี่งั้นเหรอ เจ้าเป็นแขกของท่านอ๋อง ไม่ว่าเจ้ากับท่านอ๋องมีความสัมพันธ์กันยังไง เจ้าก็ไม่มีสิทธิ์มาไล่ข้า ท่านอ๋องเพคะ ท่านกลับมาแล้ว อุ๊ย นี่ท่านอ๋องไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงเพิ่งมาล่ะ ข้าทำอะไรให้ฟงชิงโกรธอีกเหรอ เจ้าเป็นใคร เจ้ามาที่นี่ทำไม ท่านอ๋องเพคะ หม่อมฉันลู่หลินเพคะ หม่อมฉันมาที่นี่เพื่อส่งหนังสือเชิญให้ท่านในนามของท่านพ่อเพคะ พ่อเจ้าไม่ได้สอนมารยาทพื้นฐานให้เจ้าหรอ ว่าถ้ามาที่นี่เพื่อส่งหนังสือเชิญก็ให้แม่บ้านเอามาให้ก็ได้แล้ว <laughs> ท่านจำหม่อมฉันไม่ได้แล้วหรอเพคะท่านอ๋อง หลงเฟย ท่านแม่ของหม่อมฉันได้หมั้นเราสองคนไว้แล้ว เจ้ามีหลักฐานและหนังสือหมั้นไหมล่ะ ถ้าไม่มีทำไมข้าต้องเชื่อเจ้าด้วย แต่เราโตมาด้วยกัน ท่านป้าหลงก็ชอบข้ามากอีกอย่างข้าชื่นชมท่านอ๋องจริงๆนะเพคะ ชิ ท่านอ๋อง ข้าเป็นคนนอก ข้าคิดว่าข้าไม่ควรอยู่ที่นี่ ข้าขอตัว ผู้หญิงคนนี้ปลอมมาก ฟงชิง ท่านไม่ต้องเป็นห่วงเพลย์บอยอย่างฟงชิงหรอก ท่านควรไล่เขาออกไปให้เร็วที่สุด ฟงชิงเป็นแขกของข้า เจ้าไม่ต้องมาสอนข้าว่าควรทำยังไง ตระกูลโจวไม่เคยมาเยือนข้าแม้แต่น้อยในช่วงที่ข้าป่วยหนัก ตอนนี้ขาของข้าเริ่มดีขึ้นกลับมาเยือนทันที เจ้าควรดูแลเรื่องของเจ้าจะดีกว่าแม่บ้านส่งแขก คุณหนูโจวเชิญทางนี้พะยะค่ะ นั่นแม่บ้านเหรอคะ ฟงชิง ชิ ไหนบอกชีวิตนี้ไม่เคยใกล้ชิดผู้หญิงใดจู่ๆก็มีคู่หมั้นซะงั้น ฟงชิง 360 องศาเลยไหมนั่น ยังจ้องข้าอยู่อีกเหรอ ท่านอ๋อง ท่านไม่ต้องมาเสียเวลากับคนอย่างข้าหรอก ท่านควรใช้เวลาอยู่กับคู่หมั้นที่น่ารักของท่านซะ คู่หมั้นอะไรกัน นางคิดไปเอง ตอนที่ข้าเป็นเด็ก หมู่เฟยมักจะเล่นตลกกับข้าเกี่ยวความสัมพันธ์ของข้ากับสาวน้อยอื่นๆ จะมีแต่ตระกูลโจวนี่แหละที่ท่านคิดจริงจัง ข้าเข้าใจแล้วท่านมีคู่หมั้นหลายคู่ ฮ่า เจ้าหึงข้างั้นเหรอ ฮะ ข้าเหรอ หึงเจ้า ท่านยังไม่ตื่นจากฝันหรือไง และทำไมเจ้าถึงอารมณ์เสีย เพราะข้า ท่านอ๋อง ข้าน้อยมีบางอย่างต้องแจ้งพะยะค่ะ มีบางอย่างเกิดขึ้นในค่ายทหารชานเมือง เกิดอะไรขึ้น ฟงชิงเชื่อถือได้พูดมาเลย จะมาเร็วหรือช้าเมื่อถึงเวลาก็ต้องมา ข้าทำอะไรผิดแล้วเนี่ย ทำไมท่านอ๋องถึงมองข้าเช่นนั้น สายลับที่ลอบเข้าไปในค่ายเราจับได้แล้วกำลังรอท่านอ๋องไปตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยตัวเองพะยะค่ะ สายลับ ฟงชิงข้าจะกลับไปที่ค่าย เจ้าจะกลับ ข้าจะกลับมาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ท่านไม่ต้องรีบกลับมานะ กลับมาช้าๆไปเลย เฮ้ย ข้าคิดว่าคืนนี้ท่านอ๋องคงไม่กลับมาแล้ว อย่างนี้ข้าจะได้นอนหลับสบายสักหน่อย บ้าจริง มันเกิดอะไรขึ้น เขากลับมาเมื่อไหร่กัน ทำไมข้าถึงมาอยู่ในอ้อมกอดของท่านอ๋องได้ อย่าขยับ เจ้าแกล้งทำเป็นผู้ชายมานาน เจ้ารู้หรือไม่ผู้ชายจะสูญเสียการควบคุมในตอนเช้าง่ายที่สุด อุ๊ยตายแล้ว ตอนที่ 25 ข้าไม่รู้ ข้าไม่ได้เป็นผู้ชายจริงๆสักหน่อย ท่านอ๋องในช่วงเช้าๆนี่น่ะ ทำไมท่าน ใครให้เจ้าขยับตัวดูสิ ไฟในตัวข้าถูกปลุกขึ้นมาเลย ท่านหมายถึงอะไร ท่านต้องการให้ข้าช่วยดับไฟงั้นเหรอ ฟงชิงเฉียน เจ้ากำลังทำอะไร ข้าไม่ใช่คนที่จะทำอะไรง่ายๆกับใครหรอก ผู้ชายกับผู้หญิงตื่นขึ้นมาบนเตียงเดียวกัน ท่านคิดว่าข้ากำลังทำอะไร กล้ามเนื้อหน้าท้องช่างดีจัง ฟงชิง เจ้ากำลังเล่นกับไฟ เจ้าอยากลงในหลุมไฟใช่ไหม อย่างนั้นเหรอ ลงในหลุมไฟเหรอ ข้าไม่ใช่คนง่ายๆเช่นนั้นหรอก แล้วตอนนี้ข้าดับไฟให้แล้ว เป็นไงล่ะ <laughs> เจ้ากำลังทำร้ายข้ากันเหรอ ก็ข้าเป็นหมอเทวดา ข้าก็เลยใช้พลังให้มันถูกที่ถูกเวลายังไง เจ้า คุณชายฟง คุณชายหลิวให้ข้ามาถามว่าวันนี้ท่านว่างจะสอนเขาไหม ดูไร้เดียงสา มือที่เป็นอิสระ หืม คุณชายฟงอยู่ไหน ทำไมไม่อยู่ในห้องล่ะ บางทีข้าน่าจะไปหาเขาในห้องครัว ใช่ เขาน่าจะอยู่ในห้องครัว ข้าไม่เห็นอะไรเลย ไม่ได้ยินอะไรเลย รู้สึกไม่ดีเลย เจ้าได้ยินเรื่องระหว่างท่านอ๋องกับฟงชินหรือยัง ข้าก็ได้ยินเหมือนกัน เจ้าคิดยังไงกับเรื่องนี้ โธ่ ฟงชิงเป็นเพลย์บอย กล้าดียังไงมายุ่งกับท่านอ๋อง อาเฉิน ข้าได้ยินว่าเจ้าไม่ชอบผู้หญิงแต่ชอบ แถมยังเป็นลูกของตระกูลนายพลฟง นายพลฟงเป็นผู้รับใช้ที่ดีเจ้าไม่ควรยุ่งกับลูกชายของเขา แต่ถ้าข้าชอบเขาล่ะ เอาล่ะ ถ้าเจ้าชอบเขาจริงๆ เจ้าจับเขา เอ้ยไม่ใช่ ขอใหม่นะคะ เอาล่ะ ถ้าเจ้าชอบเขาจริงๆ ไปจับเขาเถอะ พี่จะช่วยจัดการกับความโหดร้ายของนายพลฟงเอง ขอบคุณท่านพี่มากพะยะค่ะ ไม้นี้ใช้กับท่านพี่ของข้าได้เสมอเลย ไม่สิ ก็คราวที่แล้วเจ้าบอกว่าเจ้าชอบผู้หญิงแต่กลับมาเป็นผู้ชายได้ยังไง ใจเย็นๆท่านพี่ ข้าไม่ได้หลอกท่าน มีผู้หญิงสักคนอยู่ในหัวใจข้าจริงๆ แล้วลูกชายของนายพลฟงล่ะ เอ้ย แล้วลูกชายของนายพลฟงล่ะ เจ้าเป็นเกย์ที่อยากได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเหรอ ถ้าเป็นคนอื่นข้าจะไม่สนใจ แต่นายพลฟงอาจไม่อนุญาตให้ลูกของเขาแบ่งใช้กับผู้หญิงอื่น เจ้าต้องเลือก ข้าเลือกชิงเอ๋อ ชิงเอ๋อ เยี่ยม ฟังดูเหมือนเป็นผู้หญิง ข้าหมายถึงฟงชิง เอาเถอะ น้องชายข้าเป็นเกย์จริงๆอะ ข้ากลับมาแล้ว ไอเด็กบ้า เจ้าจำได้ไหมว่าเจ้ายังมีครอบครัวอยู่ แน่นอนท่านพ่อข้าคิดถึงท่านมากๆ เจ้ามาได้เวลาพอดี มีเรื่องบางอย่างอยากจะบอกเจ้า เรื่องอะไร เจ้ามั่นหมายตั้งนานแล้ว มันถึงเวลาที่จะแต่งกับซิงเกอร์แล้ว <coughs> อะไรนะ แต่งงาน ตอนที่ 26 ท่านต้องการให้ข้าแต่งงานกับซิงเกอร์ตอนนี้เลยเหรอ แต่งานหมั้นของเราเป็นเพียงการปลอมตัว ถ้าเราแต่งงานกันตอนนี้ก็ไม่สามารถมีหลานให้ท่านอุ้มได้ คนนอกต่างพูดกันว่าเจ้าเป็นเกย์ชอบท่านอ๋องราชาแห่งนักรบ ถ้าเจ้าแต่งงานกับซิงเกอร์ตอนนี้ คนนอกจะไม่พูดถึงข้าอีกเหรอ ผู้คนจะได้ไม่ต้องมาล้อซิงเกอร์แล้วยังไงล่ะ ช้าก่อนท่านพ่อ ท่านพ่อไม่ได้กังวลเกี่ยวกับข้าแต่กังวลเกี่ยวกับซิงเกอร์กันเหรอ เจ้ามีอะไรต้องกังวลคู่หมั้นของเจ้าถูกหัวเราะเยาะเพราะเรื่องอื้อฉาวของเจ้า ตอนนี้คนนอกกำลังเยาะเย้ยว่านางถูกเจ้าหลอก เจ้าต้องแต่งงานเพื่อชื่อเสียงของซิงเกอร์เดี๋ยวนี้ ท่านพ่อท่านไม่ต้องรีบหรอกอย่างน้อยข้าก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อน ซิงเกอร์เป็นผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบเจ้าจะไม่แต่งกับนางไม่ได้นะ หรือเจ้าเป็นเกย์จริงๆ ท่านพ่อท่านกำลังพูดถึงอะไร ข้าเป็นเพลย์บอยที่โด่งดังในหมู่หญิงทั่วไป ข้าไม่เข้าใจเลยจริงๆว่าทำไม ท่าน เอ้า อะไรกันแน่ ไม่เข้าใจ อ่ะ งั้นเราขออ่านใหม่นะคะ ท่านพ่อท่านกำลังพูดถึงอะไร เจ้าเป็นเพลย์บอยที่โด่งดังในหมู่ผู้หญิงทั่วไป ข้าไม่เข้าใจเลยจริงๆว่าทำไมเจ้าถึงได้สนใจผู้ชายขึ้นมา มันก็จริง อีหยังวะนี่ เอาตามความเข้าใจของทุกคนเลยนะคะ ช้าก่อน ความเพลย์บอยทำให้เจ้าภูมิใจนักเหรอ ท่านนายพล ท่านอ๋องขอเข้าเฝ้าขอรับ และท่านอ๋องยังบอกอีกว่ามีเรื่องจะคุยกับคุณชายฟงด้วย เมืองทั้งเมืองกำลังพูดถึงเรื่องอื้อฉาวนี้ของเขา เขายังมีหน้ามาบ้านข้าอีก ท่านอ๋องกล่าวว่าทหารหลายคนได้บาดเจ็บและเขาต้องการให้คุณชายฟงช่วยเขาดูแลผู้บาดเจ็บขอรับ ท่านพ่อ ท่านอ๋องขอความช่วยเหลือ ท่านจะไม่ออกไปดูหน่อยหรือ งั้นเจ้าไปที่ค่ายกับพ่อ เอ้ย ไปที่ค่ายกับท่านอ๋องแล้วรีบๆกลับมาไม่ต้องยุ่งเกี่ยวอะไรกับมัน
ค่ายทหาร
ซิงหยุน เจ้าบอกฟงชิงทีว่าเกิดอะไรขึ้น ทหารศัตรูส่งไปเก็บข้อมูลศัตรูถูกซุ่มโจมตีในระหว่างทางกลับและได้รับบาดเจ็บ หมอในค่ายทหารได้ช่วยพวกเขาพันแผลแต่พันได้แย่มาก เยอะขนาดนี้เชียว เลือดสกปรก ศัตรูวางยาในอาวุธและพิษก็กัดกินแผลของพวกเขา ควรเอาพิษออกก่อนจะพันแผลมิเช่นนั้นมันจะแย่กว่าเดิม เอาเข็มเงินมาให้ข้า โอ้ย
เลือดสีดำ ดำตรงไหนอะ
ฟงชิงเป็นหมอที่เก่ง เขาเอาพิษออกมาได้แล้ว คนต่อไป คนต่อไป ฟงชิง เจ้าต้องพักผ่อนนะ ไม่เป็นไรหรอก คนต่อไป <sighs> ในที่สุด ทหารคนสุดท้ายก็ทำความสะอาดแผลเสร็จ เจ้าไม่เป็นไรนะ เจ้าไม่ได้พักมาตั้ง4 ชั่วโมงแล้ว ข้าเหนื่อยนิดหน่อย แค่พักผ่อนสักครู่ก็หายแล้ว หลิวซิงหยุน ข้าส่งพวกเขาให้เจ้าช่วยรักษาแผลของพวกเขาที ท่านอ๋อง ข้ามีเรื่องต้องรายงาน เขาเป็นทหารคนเดียวที่ได้รับบาดเจ็บแต่ไม่ได้รับพิษ พะยะค่ะ ช่วงที่ศัตรูโจมตี สายลับบางคนแอบเข้าไปในค่ายเรา ก็เธอไม่ใช่เหรอจ๊ะ ท่านอ๋องระวัง ฟงชิง จับตัวมันไว้ ฟงชิง เจ้าเป็นยังไงบ้าง มันเป็นยาชารีบเตรียมยาสมุนไพรให้ข้าอาบ ยาสมุนไพรให้ข้าอาบเท่านั้นถึงจะสามารถแก้ยาพิษนี้ได้ ฟงชิง ท่านอ๋อง น้ำเตรียมไว้พร้อมแล้วพะยะค่ะ ตกลงมันจะใช้พะยะค่ะหรือเพคะ โอ๊ยปวดหัว ฟงชิง ข้าไม่ได้ตั้งใจจะแตะต้องเรือนร่างของเจ้า แต่ไม่มีผู้หญิงอื่นในค่ายเลย แต่ถ้านางตื่นขึ้นมาและรู้ว่าข้าถอดเสื้อผ้าให้นาง นางจะต้องโกรธข้าเป็นแน่ แบบนี้พอจะเป็นสุภาพบุรุษที่เหมาะสมยัง ข้าขอโทษนะ ฟงชิง ตอนที่ 27 สายลับถูกประหารชีวิตแล้วใช่ไหม ท่านอ๋องโปรดวางใจเถิดพะยะค่ะ เราเปิดปากมันและเก็บเอาข้อมูลที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับศัตรูของเราไว้แล้ว เออ ใช่นั่น ฟงชิงแช่อ่างน้ำคนเดียวได้หรอ ไม่จำเป็นต้องเฝ้าดูหรอกหรอถ้า ไม่ต้องห่วงพะยะค่ะ น้ำที่แช่เป็นตัวยาที่มีประสิทธิภาพมากในการแก้ตัวยาตัวนี้ และพอยาชาละลายฟงชิงก็จะตื่นมาเอง อ้า เสื้อผ้าของข้า นี่ไงฟื้นแล้ว ทำไมเจ้าเพิ่งฟื้นมา เจ้าเพิ่งฟื้นขึ้นมาทำไมถึงรีบไป ข้าให้หลิวชิงหยุนเตรียมอาหารและยาให้เจ้า ทำไมหน้าแดงจัง มันเป็นเพราะน้ำในอ่างแช่มันร้อน อย่าคิดว่าเป็นเพราะแต่งตัวบ่เรียบร้อย มันไม่ใช่อย่างที่เจ้าคิด ข้าไม่ได้แอบมองร่างกายของเจ้าตอนที่ช่วยเจ้าถอด ข้าสาบานได้ ข้าบอกแล้วไงไม่ใช่เพราะเรื่องนี้ ข้าเป็นหมอเทวดาที่ใจดีใจกว้าง ข้าไม่สนใจเรื่องเล็กน้อยไร้สาระเช่นนี้หรอก มันไม่ใช่ว่าท่านเห็นข้าเปลือยแล้วข้าจะร้องไห้ขอให้ท่านแต่งงานกับข้า มันจะไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอน แล้วทำไมเจ้าถึงรีบออกไปนัก ข้าแค่เป็นห่วงว่าถ้าข้าอยู่ที่นี่นานเกินไปท่านพ่อของข้าจะคิดว่าเป็นเรื่องไม่ดีกับท่านและข้า แล้วท่านก็พาทหารมาที่นี่เพื่อสร้างปัญหาไงล่ะ ที่ข้าทำเพื่อความปลอดภัยของท่าน ข้าต้องไปแล้ว ไปก่อนนะ ฟงชิง ถ้าวันหนึ่งท่านต้องการคืนสถานภาพที่แท้จริงของเจ้า ข้าสามารถช่วยท่านได้ รับทราบแล้วเพคะ ท่านช่วยข้ามามาก ข้าจะคืนให้ท่านแน่นอน แล้วท่านก็อย่าคิดหนีเด็ดขาด ในที่สุดก็ทิ้งหัวม้าอย่างหลงเชียนเฉินไปได้ ข้าสามารถกลับบ้านได้อย่างมีความสุขแล้วสินะ ข้าไม่ได้วิ่งหนีเพราะเห็นเขาแล้วใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวสักหน่อย นั่นมัน อุ๊ย แม่นางไปใช่ไหม ข้าคิดว่าเจ้าถูกท่านอ๋องสั่งเข้าคุก ข้าแอบแปลกใจที่เห็นเจ้าออกมาเร็วขนาดนี้ ตอนนี้เจ้ากำลังทำอะไรบางอย่างเพื่อหาพ่อให้ลูกของเจ้างั้นเหรอ ต้องขอบคุณเย่เหนียงเหนียที่ให้ข้าออกมาเร็วขนาดนี้ ข้าได้รับผลกรรมในคุกแล้ว และที่ข้ามาที่นี่เพื่อขอโทษสำหรับทุกสิ่งที่ข้าทำลงไป ใช่ เย่เหนียงเหนียงเป็นพี่สาวของปายหันเย่ โอ๊ย อย่าทำเช่นนั้นสิ ข้าชินกับด้านที่น่ารังเกียจของเจ้าแล้ว อีกอย่าง วันนี้ข้ามาที่นี่เพื่อส่งข้อความถึงเย่เหนียงเหนียงว่าต้องการให้เจ้าช่วยนาง ข้ารู้ว่านางเปลี่ยนนิสัยไปชั่วค่ำคืนไม่ได้หรอก ที่มาเพื่อขอความช่วยเหลือจากข้า ได้ยินมาว่าเจ้าเป็นหมอเทวดาที่รักษาขาของท่านอ๋องให้หายดี เย่เหนียงเหนียงเลยต้องการเชิญเจ้าไปเป็นหมอประจำตัวของนาง ข้าเป็นหมอประจำตัวของท่านอ๋อง จะไปทำงานนอกให้คนอื่นได้ยังไง กรุณาบอกเย่เหนียงเหนียงด้วยว่าข้าซาบซึ้งในข้อเสนอของนางมาก แต่ข้าไม่สามารถรับมันได้ เฟิงชิงเฉียน เจ้าดูถูกเย่เหนียงเหนียงงั้นเหรอ ข้าไม่ได้หมายความเช่นนั้น เจ้าอย่าใส่ความข้า ข้าทำงานให้ท่านอ๋องแล้ว ตอนนี้ท่านบังคับให้ข้าทำงานกับเย่เหนียงเหนียงอีก เจ้าคิดว่าเย่เหนียงเหนียงสำคัญกว่าท่านอ๋องผู้เป็นนักรบที่ยิ่งใหญ่ที่ต่อสู้เพื่ออาณาจักรของเราเหรอ เฟิงชิงเฉียน ถ้าเจ้าไม่เข้าวังกับข้า ข้าจะถือว่าเจ้าขัดคำสั่งของเย่เหนียงเหนียง พระสนมกล้าขัดคำสั่งของลูกชายนายพลฟงได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ พระราชโองการของฝ่าบาทและพระราชินีล้วนศักดิ์สิทธิ์ต่อหน้าต่อบ้านข้า ข้าไม่เคยได้ยินคำสั่งจากพระสนมมาก่อน ฟงชิง เจ้าตัดสินใจจะเป็นศัตรูกับตระกูลป๋ายและเย่เหนียงเหนียงงั้นเหรอ และยังไง ข้าได้ช่วยชีวิตท่านอ๋องไว้และเจ้าจะทำอะไรกับข้าได้ ฟงชิง เจ้ามันแกล้งคนอื่น ข้าชอบแกล้งคนอื่น เจ้าจะตีข้าเหรอ <laughs> ส่งแขก ไปเถอะ บ้าจริง ฟงชิงเฉีย เขาส่งข้าเข้าคุกและตอนนี้เขายังปฏิเสธที่จะช่วยข้าอีก ข้าโอ้อวดต่อหน้าเหนียงเหนียงและสัญญาว่าข้าจะนำตัวฟงชิงเข้าวังให้ได้ แล้วตอนนี้จะทำยังไงดี ต้องโทษฟงชิงคนนั้น เขายังคงแค้นใจคุณหนูอยู่แน่ๆ ถ้าข้ามีโอกาสข้าจะทำให้มันเสียใจในการตัดสินใจของมัน คุณหนูเพคะ คุณหนูใหญ่ตระกูลโจมาเยี่ยมเพคะ นางมาทำอะไรที่นี่ คุณหนูโจ เท่าที่ข้ารู้ข้าไม่คิดว่าเราสนิทกันพอที่จะเจอกันโดยไม่มีเหตุผล ข้าได้ยินว่าเจ้าและคุณฟงมีเรื่องไม่ดีต่อกัน ข้าคิดว่าศัตรูของศัตรูคือเพื่อน ข้ามีวิธีที่จะทำให้เขาลำบากและเดือดร้อน เจ้าจะให้ความร่วมมือกับข้าไหม คุณชายฟง มีผู้หญิงร้องไห้อยู่ข้างนอกประตู นางให้ข้ามาบอกท่านว่า พูดอะไร พูดอะไรก็พูดพูดมาไม่ต้องอ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง นางบอกว่านางตั้งท้องลูกของท่านแต่ท่านทิ้งนางไป ฮะ ตั้งท้องลูกของข้า เดี๋ยวนะ นี่ไม่ใช่วิธีที่ป๋ายหันแย่คนเคยมาใช้อีกงั้นเหรอ คราวนี้ใครมีอะไรใหม่ๆบ้างไหมที่พวกเขาจะทำได้ เฟิงหลาง เฟิงหลาง ในที่สุดท่านก็ออกมาเจอข้า พี่สาวอย่าเรียกข้าแบบนั้น ข้าไม่รู้จักเจ้า ลุกขึ้นก่อนซะ คนอื่นอาจคิดว่าข้าแกล้งหญิงตั้งครรภ์และลงโทษให้ท่านคุกเข่า ช่างอับอายจัง จะแกล้งผู้หญิงเช่นนี้ได้ยังไง ผู้หญิงมากมาย ผู้หญิงมากมายนอกจวนคุณชายตระกูลนายพลฟงเลี้ยงดู แลอยู่ ทำผู้หญิงท้องไม่รับผิดชอบแถมแกล้งทำเป็นไม่รู้จักนาง ฟงหลางในที่สุด ท่านก็มาเจอข้าสักที งั้นหมายความว่าท่านจะไม่ทิ้งข้าไปใช่ไหม อย่าเข้ามาใกล้ข้า ข้ากับเจ้าควรอยู่ห่างกันประมาณนี้ดีที่สุดแล้ว เจ้ากำลังตั้งท้องและเจ้าต้องมาโทษข้าแน่ๆถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้า ฟงหลาง เวลาที่ข้ากับท่านอยู่ด้วยกันถ้อยคำของท่านช่างหวานปานน้ำผึ้ง ตอนนี้ท่านทำเป็นขับไล่ข้าออกไปอย่างไม่ใยดี พระเจ้าช่างเป็นผู้ชายเจ้าชู้ที่พอเกิดเรื่องแล้ว ดันไม่บอกไม่ได้ตั้งใจ ในเมื่อเจ้ายืนยันว่าเป็นลูกของข้า งั้นคำถามของข้า ท้องกี่เดือนแล้ว 9 เดือนแล้ว เรารู้จักกันเมื่อไหร่ ปีที่แล้ว ข้าชอบอะไรในตัวเจ้ามากที่สุด ท่านชอบความเมตตาอ่อนโยนของข้า เตรียมตัวมาดี ผู้หญิงในจวนของข้าไม่เพียงแต่เมตตาอ่อนโยนยังสวยมากกว่าเจ้า มีอะไรพิเศษกว่านี้ไหมที่ทำให้ข้าถึงขั้นตกหลุมรักเจ้า เจ้าพูดอะไรนะ เจ้าดูถูกข้าว่าข้า เจ้าดูถูกข้า แต่เจ้ากล้าที่จะมายุข้ากับชิงเกองั้นเหรอ พูดแบบเมื่อกี้อีกครั้งสิ ข้าแค่ ฟงหลาง ข้าจะไม่ยุ่งกับท่านอีก ข้าจะไปเดี๋ยวนี้ ระวัง โอ้ย โอ้ย นางจะคลอดลูกก่อนกำหนดเหรอ
ก็จบไปแล้วนะคะกับตอนที่ 24 ถึง 28
บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อยากร้องไห้